ดูคำถามข้อนี้กันค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่าคำว่า ตะกละ ตะกละ
ฮะ
และตะกละ
ตะกลาม ไม่ยอมนะครับ
ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงคะ
นี่น่าสับสนสำหรับฝรั่งนะครับ ที่มีคำว่าตะกละนะครับ ก็คือประมาณว่า gluttonous นะฮะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าก็อยากพูดถึงความแตกต่างของ ตรรกะนะฮะก็คือคุณไม่มีตรรกะนะฮะหรือว่าตรรกะคุณป่วยนะฮะโอ้
เอาคืน
<laughs> สมมุตินะครับ อันนี้คือ logic you're illogical you're irrational หรือว่าถ้าบอกว่า
ค่ะ
your logic is sick อันนี้ก็อาจจะงงได้นะครับ ยังไงก็ถ้าเป็น
อืม รีบไปหายามาให้กินเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> ใช่ Here, I'll find some medicine for your
Logic
sick logic นะงงแน่นะครับ ก็บอกว่า you're illogical you don't have any logic ก็ได้
อืม
ทีนี้ถ้าเป็นตะกละนะครับ ก็ใช้คำว่า gluttonous ก็ได้ หรือถ้าเป็นคนครับ เป็นคำนามนะครับ ก็คือ a glutton นะฮะ A glutton is a person who eats too much
อืม
กินเยอะไปนะครับ Are you a glutton?
ค่ะ I don't know sometimes.
Oh, I hope not. Glutton นะฮะ หรือที่ใช้เป็น adjective ก็คือ gluttonous สังเกตนะครับอดัมข้ามเสียงทีเพราะว่าเนียนนะฮะ เนียนมากนะครับ gluttonous
เป็น American
หรือว่า gluttonous นะฮะถ้าจะพูดชัดนะครับ gluttonous นะครับ
gluttonous ค่ะ
เช่น ถ้าจะบอกว่า he pigs out at every meal นะฮะเขาสวาปามนะครับ
อือหือ
กินแบบสวาปามทุกมื้อนะครับ at every meal นะฮะ
คุ้นๆจังเลยอ่ะ
เปลี่ยนเป็น she ดีกว่านะครับ She okay pigs out at every meal.
ว้าย อืมคือแบบกิน
She never อะไรนะ
ก็คือสวาปามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ she never stops at one serving นะ
คือไม่เคยกินแค่ไม่เคยหยุดแค่ที่จานเดียว
ใช่ serving ในที่นี้ก็คือจานถูกต้องนะครับ She eats many many servings
ค่ะ ก็กินหลายจานมาก
หรือ ถูกต้องนะครับ She never stops. She keeps eating.
ๆเขาจะตายไหมคะคุณ กิน
She's a gluttonous pig. Oh, she's a gluttonous eater ก็ได้นะครับ
เออ คือเป็นแบบเป็นหมูตะกละหรือว่าเป็นคนที่กินตะกละ
ใช่ครับ ถ้าฝรั่งเปรียบเทียบคนกับหมูนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือสกปรกหรือว่ากินเยอะนั่นเองครับ
อืม แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะคือความอ้วนพูดถึงเรื่องอ้วน
นะ ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าบอกว่า Adam, you're such a pig ก็แปลได้สองอย่างนะครับ ตะกละนะฮะฮะมูมามฮะหรือสามอย่าง
อ่า
หรือว่าอ้วนก็ได้ครับ โอเค so
So Adam
<laughs> แต่ก็ยังมีคำว่า
You're such a pig.
hog ฮะ hog ก็คือหมูป่านะครับ
อ่า
ที่แปลว่า
ค่ะ
งกนะครับ ไม่ค่อยแบ่งกับคนอื่น หรือว่าแบบ
อืม
นั่นแหละแบบหวงของตัวเองนะครับ
จะเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองอย่างเดียว
ใช่ ถ้าบอกว่า he's such a hog,
ค่ะ อือหือ
he's hogging all the food นะครับ ไม่แบ่งอาหารให้คนอื่นนะครับ ก็คือ he's hogging all the food เหมือน
ค่ะ
หมาอ่ะไม่ใช่หมาป่าหมูป่านะครับ
เหมือนหมูเหมือนหมู
หมูป่านะครับ
อ๋อ
ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นคำนี้นะครับก็คือ greedy
อืม
ก็ใช้กับเงินนะฮะอาหารหรือไม่ก็อำนาจก็ได้นะครับ
คือครอบคลุมได้หลายอย่าง
ได้นะครับ ดังนั้นถ้าบอกว่า
ค่ะ
he's being greedy นะครับ
อืม
he's not letting anybody else eat any of the cookies สมมติเขามีคุกกี้นะครับ 5 ชิ้นนะครับเขากิน
ค่ะ
4 ชิ้นเข้าไปนะครับ คุณบอกว่า "Hey, you already had four cookies. Let others have some, or the one that's left at least."
อ่าฮะ
นะครับ You're being a greedy pig.
ถ้าคุกกี้มันเล็กแค่นี้ล่ะ
ก็ยัง greedy อยู่นะครับยังตะกละอยู่นะครับแต่ว่าที่บอกนะครับก็คือ
โอเคโอเค ไม่แบ่งคนอื่น
greedy ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตะกละอย่างเดียว เพราะว่าอาจจะใช้กับการเงินได้ ดังนั้นอาจจะแปลว่า
อืมโลภ
โลภหรือว่างกถูกต้องนะครับ
งก ค่ะ
เช่น they are greedy for profits นะครับ profits ก็คือกำไรนะครับ
อืมก็คือแบบโลภจะเอากำไรเยอะๆ นั่นเอง
Yes.
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดว่าตะกละในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็มีหลายอย่างทั้งตะกละในเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เงินชื่อเสียงทั้งหมดนี้ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงอาจารย์อดัมก็ได้บอกไว้แล้วค่ะ
Undo it ได้เคยเห็นในคอมใช่ไหม
เหมือนคอมพิวเตอร์
ใช่ undo undo หรือถ้าเป็น zip something up, you zip your pants up รูดซิปนะครับ ขึ้นมานะครับ ถ้ารูดลงนะฮะ ก็จะเป็น unzip zip unzip นะฮะ หรือถ้าสมมุติมีตะปูนะครับ แล้วก็ไขเข้าไปในไม้อะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าไขออกนะฮะก็จะเป็น screw in, screw out.
ค่ะ อืม
So unscrew unscrew ก็ได้นะครับ จะเป็นทำให้มันตรงกันข้ามนะครับ หรือ